กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โอ๊ตรถมือสองครับ วันนี้พามาดูกระบะเข้าใหม่สเปคเทพ นานๆจะเข้ามาทีนะครับสำหรับสาวก Revo ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Smart Cab Prerunner ขับ สี่ ครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ สีขาวนะ ไม่ต่ำกว่าแสนโลนะครับ คันนี้ราคาเปิดที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มีคันเดียวในร้านเท่านั้น ใครไม่อยากพลาดรีบติดต่อเข้ามาครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ด่วนนะครับ คันนี้มีแค่คันเดียวนะ นานๆสเปคนี้จะเข้ามาทีได้ตัวหน้าหล่อด้วยนะครับจำทะเบียนไว้นะครับ คันนี้ทะเบียน สามทบุเท่าสบฤษีเจ็ดสี่หนึ่งสอง กทม นะครับ คันนี้รถมือเดียวด้วยนะสำหรับ Revo ขับ สี่ นะครับ รายละเอียดตัวรถครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Daytime นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ด้วยนะ ซึ่งเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็รายละเอียดตัวรถนะ ต้องบอกเลยว่าริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ นะ ริ้วรอยแทบไม่มีเลย ฝากระโปรงนะครับ เหลี่ยมสันชัดเจน สีนี่เคลียร์เลยนะฮะ อ่า สวยๆครับ คันนี้ คันนี้กระจกรอบคันติดฟิล์มให้แล้วนะครับ เป็น part เดิมแน่นอนนะครับ part เดิม part เดิมนะครับ นี่เราจะเห็นได้เลยว่านี่เขียนคำว่า Toyota อยู่นะครับ part เดิมภาษีถึงปี หกเจ็ด ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวยกสูง Prerunner นั่นเองนะ รถมือเดียวสภาพสวยๆนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ามาดูกันต่อครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับโอบรัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบสอง นะ ยางก็คุ้มครับ ยังปีใหม่อยู่ช่วงล่างใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างเดิมไม่มีสนิมนะครับ ตัวซุ้มตัวซุ้มล้อนะครับ จะเห็นได้เลยว่าไม่มีสนิมนะ รถพร้อมใช้งานครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็เป็นโครเมียมนะฮะมือจับเปิดประตูคันนี้นะครับ เป็นโครเมียมเช่นกันนะ นี่เป็นตัวรุ่น Smart Cab นั่นเองนะ เป็นตัวรุ่น Smart Cab คือ cab เปิดได้นะครับ เนี่ยนะครับ รายละเอียดอย่างตัวคอนโซลนะ รายละเอียดตัวคอนโซลนะครับ นี่มีตำแหน่งของ Airbag คันนี้ได้ Airbag สามใบ คอนโซลสีดำนะครับ รายละเอียดสวยนะครับสำหรับรายละเอียดตัวคอนโซลนะ จอทัชสกรีนนะครับ คันนี้ได้จอทัชสกรีน แล้วก็จะได้แอร์อ่าแอร์เนี่ยสวิตช์แอร์จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับสวิตช์แอร์เป็นอนาล็อก อ่านะครับนี่เกียร์ธรรมดาครับมาพร้อมโหมดการขับขี่สองโหมดคือ Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode นะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้จะได้เบาะผ้าส่วนด้านหลังจะเป็นตัวหนังเทียมเบาะสีดำแดง นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับพนักพิงเป็นผ้าสเปคโรงงานออกมาเลย นะแล้วก็ในส่วนของ อจุดน็อตยึดนะครับตัวประตูแคปหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับตัวจุดน็อตยึดหัวน็อตไม่มีขยับเลย นะ เนี่ยอย่างตัวโครงสร้างนะครับเสา A ด้านหน้า สภาพสวยสภาพสมบูรณ์ นะ กระจกเปิดปิดไฟฟ้ารายละเอียดตัวแผงประตูสภาพสวยเช่นกันนะครับกระจกเนี่ย part เดิมโรงงานนะครับ part เดิมจากโรงงาน นะ โอเคสวยๆนะครับใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาด กระจกบานหลังครับ part เดิมมามาพร้อมระบบไล่ฝ้าแล้วก็กระจกเนี่ยเป็น part เดิมจากโรงงานด้วยนะครับนี่จะเห็นอยู่คำว่า Toyota นะครับกระบะท้ายติดตัวกันกระแทกท้ายจากโรงงาน Toyota มาเลยนะครับ ส่วนนี่สติ๊กเกอร์นะครับยืนยันได้เลยว่าคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ diff lock นะครับเป็นตัวขับสี่นั่นเองสำหรับคันนี้นะแล้วก็รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อ สวยๆนะครับแชสซีไม่มีผุนะครับตัวแชสซีไม่มีผุ เนี่ยล้อแม็กนะครับลายเดียวกันนะครับยางยางก็ปีเดียวกันนะปียี่สิบสองนะครับปีสองพันยี่สิบสอง ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะครับฝาท้ายรายละเอียดเดิมๆอยู่ครบนะครับ รายละเอียดเดิมๆอยู่ครบเลยไม่ว่าจะเป็น ตัวหนังสือคำว่า Toyota นะครับ ตัวไฟท้ายไฟท้ายเดิมเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามมือจับเปิดโครเมียมนะครับมีกล้องให้ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ แล้วก็ตัวรุ่น Hilux Revo รุ่น E นะครับ แล้วก็ไฟท้ายฝั่งขวาสภาพสมบูรณ์นะครับอ่า ส่วนตัวกันชนนะครับเป็นโครเมียมนะกันชนเดิมนะครับ อ่ามีแมววิ่งไปแล้วครับเมื่อกี้นะ ไล่กวดไปเมื่อกี้นะครับธรรมชาติจัดเลยครับเนี่ย <laughs> นะมีแมววิ่งไปด้วยนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ เหลี่ยมสันรถชัดเจนนะครับ รถสวยๆไม่มีชนหนักนะครับมือเดียว นะครับตัวแชสซี แชสซีเดิมนะครับตัวแชสซีตรงนี้นะครับ อ่า มาดูกันต่อครับ ฝั่งคนขับนะครับ อ่านี่ผมเปิด cab ให้ดูเลยนะครับ เป็นตัว smart cab นั่นเองนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้าง นะหัวน็อตนะครับ หัวน็อตประตู cab สภาพสวยเลยนะ ตัวสีนี่คือมีความฉ่ำของตัวเนื้อสีเลยนะครับ คือดูรู้เลยว่าเป็นสีเดิม นะครับ แล้วก็ตัวเสา A นะครับ ตัวเสา A จุดน็อตยึดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆเช่นกัน นะ อ่านะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ คันนี้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับสามก้านนะครับ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่า ตัวสวิตช์นะครับ ปุ่มเปิ่มเนี่ยไม่มีถลอกนะครับ โลโก้โตโยต้าสภาพสมบูรณ์นะ และที่สำคัญ คันนี้ เลขไมล์หกหมื่นแปดพัน นะครับ หกหมื่นแปดพันเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับ อันนี้นะ อันนี้ไมล์แท้แน่นอน การันตีนะ การันตีเลย แล้วก็ตัว หน้าจอเครื่องเล่นนะครับ นี่ใส่ซีดีได้นะ และที่สำคัญตัวกล้อง อ่า นี่ผมเข้าเกียร์ก่อน กล้องมองหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ กล้องมองหลังใช้งานได้ปกติ อ่า ไม่มีชำรุด โดยรวมนะครับ ระบบไฟตัวโครงสร้างตัวรถ อันนี้ก็คือเดิมๆนะ เดิมๆเลยคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องเครื่องและโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดสี่ คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เดิมๆ แน่นอนนะครับ ไม่มีการ modify มาแน่นอนนะครับ นี่ตัวหม้อน้ำนะครับ สติ๊กเกอร์ตัวตั้งติดอยู่เลยนะครับ จุดแต้มสี Mark คิว ซี นะครับ ก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ รายละเอียดในห้องเครื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะอันนี้ผมให้ดูเลยนะ เครื่องยนต์เดิม นะโครงสร้างไม่มีผุตัวกล่อง เอ บี เอส อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมซอกด้านในนะครับ ไม่มีสนิม นะครับ คานด้านหน้าซ้ายนะครับ รูน็อต ลีลีเหลี่ยมๆนะครับ สภาพเดิม นะแล้วก็ด้านขวานะครับ ตรงนี้เราจะเห็นคำว่าตัว R นะสัญลักษณ์ตัว R อยู่นะครับ ก็คือมันไม่มีขยับออกจากตำแหน่งนะฮะแล้วก็ด้านหน้าซ้ายก็จะเป็นตัว L นะครับจะเป็นอย่างนี้จะเป็นตัว L นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเช่นกัน นะ คานหน้าเดิมครับ ไม่มีชนนะเม็ดอาร์คกลมชัดเจนนะแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจก็มีมาให้นะครับ สอง จี ดี สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เพจรถเพจมก ตัวโครงสร้างตัวรถรูน็อตเหลี่ยมรูน็อตเดิมๆหมดเลยโครงสร้างเดิมนะครับรวมถึง หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายด้วยนะครับอันนี้สภาพชัดเจนนะ สมบูรณ์นะครับ แผ่นกันความร้อนยังติดอยู่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตัวเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิม สติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ อยากให้ดูรายละเอียดนะครับ ฝากระโปรง เดิมๆนะครับ โดยรวมรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไมล์ก็น้อยนะ หกหมื่นกว่าโล แถมราคาดีนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าเงินเดือน สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบ ใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 จัดยอดได้เต็ม จัดฟรีดาวน์ได้ ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินด้วยนะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านไม่ว่าจะอยู่ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงที่ด้วยเช่นกันนะครับ สนใจคันนี้ชอบคันนี้โทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับ เป็นช่องที่รีวิวรถกระบะรถครอบครัวนะครับ อ่าผมจะรีวิวรถกระบะรถครอบครัวนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะ เรามีรถให้เลือกมากมายสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ